คนต้องลุยงานหนักแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันศุกร์นะคะส่งท้ายก่อนที่จะไปหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้หยุดวันนี้ก็คือมาผ่อนคลายก่อนนิดนึงนะก่อนที่จะไปทำงานอื่นๆนะคะ แล้วก็จะได้รู้สึกดีขึ้นเนาะบางทีการมาผ่อนคลายโยคะนะคะ ก็ช่วยให้เรานะคะ รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวแล้วก็หายเครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึกด้วยกัน ใครเข้ามาแล้วมาเตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดเหยียดยามเช้าด้วยกันค่ะ วันนี้ EP 8 แล้วนะคะ EP 8 แล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะครูหญิงนะคะครูหญิงจากเพจ My First Yoga ค่ะ ซึ่งเราก็อยู่กันมานะคะ <laughs> ด้วยกันแบบนี้นะเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีการแบ่งปันในเรื่องของการฝึกโยคะกันมาตลอดนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ผู้ฝึกใหม่ก็มาฝึกด้วยกันได้นะคะ เป็นท่าง่ายๆสบายๆนะคะ เพื่อยืดเหยียดร่างกายนะคะ บิดตัวนะคะ ยืดข้อต่อต่างๆนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนอยู่บนเสื่อนะคะ มาเตรียมตัวกันนะคะครูขอเริ่มจากการนั่งหายใจสบายๆกันก่อนนะ ฝึกลมหายใจกันสักนิดนึงกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะเข้าไปสู่ท่าโยคะกันค่ะ ทุกคนนั่งสบายอยู่ที่พื้นค่ะ เอามือเกโกยก้นสะโพกนะ ให้ก้นของเรานะคะ อยู่บนกระดูกรองนั่งนะ กระดูกเราจะมีกระดูกรองนั่งอยู่นะคะ ที่เป็นแหลมๆเป็นปุ่มเนี่ยให้มันสัมผัสอยู่ที่พื้น balance เท่ากันนะคะ น้ำหนักตัวเราจะทิ้งไปที่กระดูกรองนั่ง มือสองข้างค่ะ วางที่หัวเข่าค่ะ แล้วค่อยๆหลับตาลงช้าๆค่ะ ค่อยๆปรับลมหายใจค่ะ เข้าช้าลึกออกช้ายาว รู้สึกผ่อนคลายร่างกายค่ะ ตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะ ให้เรารู้สึกถึงลมหายใจของเราค่ะ ผ่านเข้าทางรูจมูกเข้าไปอย่างช้าๆ แล้วผ่อนออกมาอย่างช้าๆเช่นกันค่ะ ช่วงระหว่างการที่เรายืดเหยียดในวันนี้นะคะ เราก็จะมาหายใจแบบเบาสบายแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหายใจเข้าช้าลึก และหายใจออกช้ายาว เราจะปรับลมหายใจให้ไปแบบเบาสบาย เมื่อตั้งจิตตั้งใจสมาธิดีแล้วนะคะ ผ่อนคลายร่างกายก่อนนะ ไม่เกร็งส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ค่อยๆกระพริบตาค่ะ ลืมตาขึ้นมาเจอกันค่ะ เราไปที่ท่าแรกเลยวันนี้ครูขอเริ่มต้นด้วยท่าชายโพสนะคะ ทุกคนปลายเท้าแตะกันไว้นะ หัวเข่ากางกว้างแบบนี้นะกางกว้างนิดนึงนะคะ ปลายเท้าชิดกันนิดนึงปลายเท้าแตะกันนะ หัวโป้งเท้าแตะกัน เอาสะโพกของเราวางที่ส้นเท้าค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะนั่งลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราจะหายใจเข้ายืดอกนิดนึง หายใจออกค่อยๆไต่มือไปค่ะ เราจะวางหน้าท้องของเรานะ ลงไปตรงช่องว่างระหว่างเข่าค่ะ วางศีรษะลงกับพื้น ปลายมือวางลงกับพื้นค่ะ ให้เราพยายามดันสะโพกก้นนะ ลงไปหาส้นเท้าของเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่ถึงไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนนะ ปลายมือแตะที่พื้นนะคะ ฝ่ามือแตะที่พื้นเหยียดยืดไปข้างหน้าคลายหัวไหล่ค่ะ ศีรษะวางลงบนพื้นนะ หน้าผากแตะพื้นไว้ ยืดตั้งแต่ปลายเท้าจรดปลายมือค่ะ ปลายมือรู้สึกเหมือนจะยืดดันพื้นไว้และสะโพกยืดลงไป เราจะผ่อนคลายหลังของเราทั้งหมดนะคะ เหยียดยืดปลายมือ หัวไหล่ ท่านี้เรียกว่าท่าเด็กหมอบท่าชายโพสค่ะ เหยียดยืดร่างกายคลายไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆเงยหน้าแล้วเดินมือกลับมาหาตัวเองช้าๆนะคะ ตอนนี้เอาเข่าเข้ามาชิดกันนะคะ เข่าเข้ามาชิดกันแบบนี้ครูขอยืดคอนิดหนึ่งนะคะ นั่งอยู่บนส้นเท้าค่ะ ใครที่นั่งแบบนี้แล้วเจ็บนะ เอาผ้ามารองได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มือขวาค่ะ แตะที่หูซ้ายหายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่ะ เอนหูมาทางด้านขวาค่ะ แล้วดิ่งมือซ้ายลงไปแตะพื้นไหวไหม ค้างไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกมานะ มือซ้ายแตะหูขวาบ้าง หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่ะ เอนหูมาทางซ้ายแล้วดิ่งมือขวาไปแตะหาพื้นนิดนึงไหวไหม 5 หายใจนะ 4 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆคลายกลับมาตรงกลางค่ะ ยืดหัวไหล่นิดนึง ส่งแขนค่ะ ทางด้านขวามาพุ่งมาทางซ้ายนะ แล้วเอาข้อศอกซ้ายค่ะ ขัดกับศอกขวาไว้ ดันเข้าไปค่ะ ทีนี้คว่ำมือนะ ทางด้านขวานะคะ นิ้วโป้งขวาคว่ำลงนะคะ นิ้วโป้งขวาคว่ำลง ฝ่ามือเราจะหงายไปด้านหน้า แล้วดันหัวไหล่ขวาลงนิดนึง หันหน้ามองไปตามไหล่ขวา 5 4 3 2 1 จ้า ขับมาตรงกลางคลายมือออกก่อน เปลี่ยนนะคะ ส่งมือซ้ายมาทางด้านขวาค่ะ เอาศอกขวาดันศอกซ้ายเข้าหาตัว แล้วพลิกมือนะ มือซ้ายนะคะ นิ้วโป้งซ้ายคว่ำลง ฝ่ามือของเราด้านซ้ายจะเปิดไปข้างหน้าดันหัวไหล่ซ้ายลงนิดนึง แล้วหมุนบิดหน้ามองไปตามไหล่ซ้าย ค้างไว้ 5 4 3 2 1ค่ะค่อยๆคลายมือออกมาค่ะเปลี่ยนไปที่ท่าคลานเข่าค่ะทุกคนอยู่ในท่าคลานเข่าหรือออโฟค่ะมืออยู่ที่พื้นค่ะข้อมือตรงกับหัวไหล่กางมือกว้างไว้นะคะหัวเข่าตรงกับข้อสะโพกค่ะจมูกเท้าจิกพื้นไว้ครูขอไป cat and cow สัก3รอบนะคะเพื่อยืดกระดูกสันหลังค่ะทีนี้ใครไหล่ห่อแบบนี้นะยืดหัวไหล่ออกมาค่ะยืดอกเกร็งหน้าท้องเข้าไปเล็กน้อยหลังไม่แอนแบบนี้นะคะเก็บหน้าท้องเข้าไป หายใจเข้าให้เราลองดันสะโพกขึ้นค่ะหน้าท้องจะแอนลงอกแอนยืดคางขึ้นค่ะหัวไหล่ไกลหูมือดันพื้น หายใจออกค่ะม้วนสะโพกโกงหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าค่ะดันสะโพกขึ้นท้องจะแอนลงอัตโนมัติอกเชิดคางเชิด หายใจออกค่ะม้วนสะโพกก่อนนะโกงหลังไว้มือดันพื้นเก็บคางชิดอก รอบสุดท้ายกับข้าวโพสดันสะโพกขึ้นค่ะหน้าท้องแอนลงอกยืดคางยืดค้างไว้มือดันพื้นไหล่ไกลหู5หายใจนะคะ4 3 2และ1ค่ะหายใจออกนะม้วนสะโพกเลยค่ะโกงหลังเก็บคางชิดอกแล้วค้างท่าเอาไว้หายใจปกติ5 4 3 2 1ค่ะคลายท่ากลับมาตรงกลางค่ะมือซ้ายวางที่พื้นค่ะหายใจเข้าส่งมือขวาขึ้นตามองไปตามมือขวาค้างไว้ก่อน5 4 3ตัวจะบิดบิดนิดนึงนะ2 1ค่ะหมุนมือเอาหลังมือนะทางด้านขวาของเราค่ะมาจับตรงขาหนีบทางซ้ายแล้วบิดหัวไหล่ขวาขึ้นยืดไว้ตรงนี้นิดนึงใครจับไม่ถึงเอามือแตะสะโพกไว้แบบนี้นะค้างไว้5 4 3 2 1ค่ะคลายมือส่งมือขวากลับไปที่เดิมหายใจเข้า หายใจออกค่ะส่งมือขวามาทางด้านซ้ายวางหัวไหล่ของเราลงค่ะแมวบิดตัว ค้างไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง5บิดเอวนะคะหัวไหล่วางที่พื้นปลายมือขวาหงายขึ้นมือซ้ายดันพื้นไว้3 หน้าเราจะตะแคงมาทางซ้ายนะ2 1เมื่อพร้อมแล้วส่งมือนะคะทางด้านซ้ายขึ้นไปค่ะที่ด้านเหนือศีรษะแล้วเอาปลายมือแตะพื้นไว้นะค้างไว้ตรงนี้ก่อน5 4ยืดเอวไว้ค่ะ3 2 1ไปต่อยืดขาทางด้านซ้ายค่ะเหยียดแตะพื้นไว้ขาด้านซ้ายเหยียดยืดเท้ายังอยู่ที่พื้นทั้งสองข้างนะ5 4เราจะยืดบิดตัว3เงยหน้ามองลอดใต้จักแร้ซ้ายได้ไหม2 1ค่อยๆคลายมือวางมือลงวางเข่าลงแล้วหายใจเข้าดันลำตัว ขึ้นมาค่ะไปต่อนะคะเราจะไปข้างซ้ายต่อเมื่อกี้ไปข้างขวาแล้วนะมือขวาวางที่พื้นค่ะหายใจเข้าส่งมือซ้ายขึ้นไปตามองตามมือซ้ายค้างไว้นะหายใจนะ5บิดเอวบิดลำตัวเปิดหัวไหล่4 3 2 1เมื่อพร้อมแล้วหมุนหลังมือแล้วเอามือค่ะไพ่หลังหรือมือไปจับที่ขาหนีบทางด้านขวาบิดหัวไหล่ซ้ายขึ้นอีกค้างไว้ก่อน5หายใจด้วยนะคะ4 3 2 1ส่งมือซ้ายขึ้นไปเหมือนเดิมหายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะสอดมือซ้ายของเรานะมาทางด้านขวา วางหัวไหล่ลงค่ะวางหัวไหล่ลงตะแคงหน้ามาทางด้านขวาค่ะ มือซ้ายหงายขึ้นมือขวาดันพื้นค้างไว้ตรงนี้สักครู่5 4 3 2 1ยอดเยี่ยมมากเลยทุกคนส่งมือขวาไปเหนือศีรษะใช้ปลายมือแตะพื้นไว้ยืดเอวไปให้สุดค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะ5 4ตามองลอดใต้จักแร้ขวาไหวไหม2 1พร้อมแล้วลองเหยียดขาขวาตึงๆสี ขาขวายืดเหยียดปลายมือยังแตะพื้นจมูกเท้าซ้ายอยู่ที่พื้นค้างไว้5 4 3 2 1ค่อยๆขยับมือกลับมาข้างขวาดันพื้นวางเข่าขวาแล้วยกลำตัวขึ้นมา ไปต่อนะคะใจเย็นๆนะทุกคนนะบิดลำตัวไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูขอลองมาขยับข้อขาข้อสะโพกกันนิดหนึ่งนะให้ทุกคนรู้สึกนะคะเบาสบายตัวเองอีกนิดหนึ่งนะมาเริ่มจากขาทางด้านขวาก่อนครูขอบิดตรงนี้ให้ดูนะคะด้านนี้นะ ทีนี้อยู่ในท่าคานเข่าเหมือนเดิมค่ะให้เรายกเข่าทางด้านขวาขึ้นมาเหมือนท่าเป็นหมาฉี่เนาะยกมาด้านข้างแบบนี้นะคะทีนี้ค่อยๆหมุนค่ะมาด้านหน้า5ครั้งลองหมุนนะหมุนข้อสะโพกเราค่ะ1 2วงใหญ่ๆเลยนะคะ3 4 5ทีนี้หมุนทวนกลับค่ะ1 2 3 4 5ค่ะโอเคยอดเยี่ยมนะไปต่อทางด้านซ้ายนะไปต่อทางด้านซ้ายนะทุกคนขยับคลายข้อสะโพกของเราก่อนนิดหนึ่งนะคะหายใจเข้ายกค่ะเปิดเข้าขึ้นมาแล้วหมุนมาข้างหน้า1วงกว้างๆ2 3 4 5ค่ะหมุนทวนกลับเลย1 2 3 4 5คลายข้อสะโพกนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อจากมาครูพลิกไปพลิกมาให้ดูแบบนี้แหละเนาะ อยู่ในท่าคานเข่าอยู่นะคะส่งเท้าขวามาด้านข้างปลายเท้าขวาชี้มาด้านหน้านะจ๊ะปลายเท้าขวาชี้มาด้านหน้านะแบบนี้นะ ทุกคนสังเกตนะเข่าด้านซ้ายยังอยู่ที่พื้นขาขวากางออกมาโดยที่ฝ่าเท้านะคะแนบกับพื้นปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ทีนี้ใครที่พร้อมแล้วนะครูขอเปลี่ยนด้านข้างให้ดูเหมือนเดิมนะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะเราจะไปด้วยกันค่ะจะเป็นท่าพับพีโพสหายใจเข้ายืดอกก่อน หายใจออกเดินมือไปข้างหน้านะแล้วจมอกลงค่ะใครไม่ได้เอาศีรษะแตะพื้นใครอกไม่ลงเอาศีรษะแตะพื้นไว้ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะก้นจะโด่งๆค่ะค้างก่อน5 4ใครอกลงเอาอกเอาคางลงค่ะมือแตะพื้นไว้3 2และ1ค่ะมือแตะพื้นดันลำตัวยกขึ้นมาค่ะใครที่อกลงไม่ลงนะให้เอาศีรษะนะคะหน้าผากแตะพื้นไว้ไม่เป็นไรค่ะมืออยู่ที่พื้นหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งหายใจออกดันสะโพกเราไปหาส้นเท้าค่ะแล้วยืดมือไปข้างหน้า ก้มศีรษะลง ค้างไว้ก่อน5 4 3หายใจนะ2 1หายใจเข้าโยกลำตัวขึ้นมาเปลี่ยนข้างพับเก็บเท้าขวาค่ะ กางซ้ายออกไปเหมือนเดิมฝ่าเท้าเหยียบอยู่ที่พื้นขอบเท้าติดพื้นปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ทีนี้มืออยู่ที่พื้นไว้ค่ะเราจะไปยืดอกเอาอกลง puppy pose ใครไม่ถึงนะเอาหน้าผากแตะพื้นไว้ได้นะคะ หายใจเข้ายืดอกก่อนค่ะ หายใจออกเดินมือไปข้างหน้าแล้วจมอกลงวางอกวางคางลงค่ะมืออยู่ที่พื้นสะโพกโด่งค้าง5 4 3 2 1หายใจเข้าดันตัวขึ้นมาแล้วเดินมือเข้ามาช้าๆเยี่ยมค่ะมืออยู่ที่พื้นหายใจเข้ายืดอก หายใจออกดันสะโพกค่ะมาหาส้นเท้าแล้วค่อยๆก้มตัวลงไปหน้าผากแตะพื้นไว้ค่ะ ค้างไว้คลาย แฮมสตริงนิดนึงนะ5 4 3 2 1หายใจเข้าดันตัวกลับขึ้นมาช้าช้าค่ะวางมือเก็บหัวเข่าเข้ามาที่เดิมก่อนนะ ทีนี้เราจะไปกันต่อเลยนะคะยังอยู่ในท่าคานเข่านี่แหละเราจะไปง่ายๆสบายๆนะคะวันนี้ไม่มีท่ายืนแต่อย่างใดนะแค่นี้ก็จะได้ยืดสบายกันแล้วนะคะเมื่อกี้เราลองไป puppy pose แบบที่เรากางขาทีนี้เราจะไปแบบที่เราวางเข่าสองข้างแล้วเราจะลงทีนี้เมื่อกี้ใครไปแล้วมันยังอัดลงหลังเจ็บหลังให้กางเข่าได้ไม่เป็นไรค่ะใครพร้อมนะคะถ้าไม่ได้อัดหลังหรืออะไรไปปรับครูค่ะหายใจเข้ายืดอกก่อนแล้วหายใจออกเดินมือไปข้างหน้าค่ะดิ่งอกลงยืดคางแตะพื้นไว้ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะใครไม่ได้เหมือนเดิมหน้าผากแตะพื้นศีรษะแตะพื้นแทน5 4 3 2 1ค่ะใจเย็นเย็นยกตัวขึ้นมาหายใจเข้าเดินมือกลับขึ้นมาตรงกลางค่ะยอดเยี่ยมนะคะไปในเซตสุดท้ายกันแล้วค่ะเราจะไปยืดเหยียดในเซตสุดท้ายในเซตนี้กันนะอยู่ในท่าคานเข่าให้เราก้าวเท้าทางด้านขวาค่ะไปกลางระหว่างมือ เมื่อก้าวมากลางระหว่างมือแล้วนะถ้าใครรู้สึกว่าเราสามารถยืดเหยียดได้มากกว่านี้นะคะถอยค่ะเข่าไปเล็กน้อยราบหลังเท้าลงค่ะยกตัวขึ้นดิ่งหัวไหล่ลงค่ะแล้วค่อยๆยืดข้อสะโพกของเราลงไป เก็บสะโพกดันลงค่ะหน้าขายืดหมุนหัวไหล่บีบสะบักพุ่งมือลงเก็บหน้าท้องเล็กน้อยค่ะยืดอกยืดคางไว้ตรงนี้หัวไหล่ดิ่งลงมือดิ่งลง5 4 3 2 1นะคะใจเย็นๆวางมือคล่อมเท้าก่อนนะมือซ้ายอยู่ที่พื้นหายใจเข้าเปิดมือขวาขึ้นตามองตามมือขวา5 4 3 2 1หมุนแขนขวาไปด้านหลังสัก3รอบ1 2 3วางมือลงคล่อมเท้าค่ะวางมือลงคล่อมเท้าก่อนนะทีนี้ จิกจมูกเท้าเท้าทางด้านซ้ายแล้วปัดเท้าซ้ายมาทางด้านขวา ตอนนี้หัวเข่าเราวางลงแบบนี้เนาะเท้าซ้ายเราปัดมาทางขวาจิกจมูกเท้าไว้ค่ะทีนี้เราจะเลื่อนมือขวามาไว้ที่ด้านใน อยู่ด้านในนะตอนนี้มือขวาเราอยู่ใกล้กับนิ้วโป้งนะคะเท้าทางด้านขวาค่ะ แล้วค่อยๆหน่วงสะโพกให้น้ำหนักมาอยู่ที่ขาทางด้านขวาแล้วเปิดมือซ้ายขึ้นน้ำหนักมาทางขาด้านหน้านะด้านขวาเปิดมือทางด้านซ้ายขึ้นค้าง5 4 3 2 1ใจเย็นๆค่อยๆวางมือลงคู่กันค่ะทีนี้ใครไปต่อได้วางข้อศอกของเราลงข้อศอกสองข้างวางลงความกว้างเท่ากับ หัวไหล่ของเรานะคะและอยู่ ให้ฝ่าเท้าของเราอยู่ด้านนอกนะศอกออกไปก้มตัวลงน้ำหนักมาทางด้านขวาค่ะวางศอกสองข้างลงใครไม่ไหวมือค่ะยืดมือเอาค้างนะ5น้ำหนักมาที่ขาด้านหน้า4ยืดขาหนีบค่ะ3 2ค่ะ1ค่ะยกตัวขึ้นมาฮึบ ถอยมือแล้วถอยเท้ากลับไปที่ท่าเริ่มต้นคือท่าออโฟคลานเข่า เยี่ยมมากทุกคน สุดท้ายแล้วข้างซ้ายนะใจเย็นๆนะใครที่ตึงมากไม่ต้องลงสุดก็ได้นะคะไม่ต้องถึงกับเอาศอกวางเอามือวางเฉยๆได้นะไปตาม option ที่เราร่างกายเราไปได้ทีนี้เราจะก้าวเท้าทางด้านซ้ายบ้างมาอยู่กลางระหว่างมือ เสร็จแล้วนะคะใครรู้สึกว่ามันใกล้ไป ถอยเข่าลงไปนิดนึงราบหลังเท้าลงนะราบหลังเท้าลงเสร็จแล้วหายใจเข้าโยกตัวหมุนหัวไหล่บีบสะบักค่ะดันหน้าขาดันสะโพกลงยืดอก ค่ะ หัวไหล่ดิ่งลงนะ 5ยืดหน้าขาขวา 4 3เก่งเก็บหน้าท้องไว้นิดนึงนะสะโพกเก่งไดดิ่งลง 2 1ใจเย็นๆมือวางค่อมเท้ามือขวาวางที่พื้นส่งมือซ้ายบิดตัวมาทางซ้ายตามองตามมือซ้าย ค้างก่อน5 4 3ยิ้มให้ตัวเองนิดหนึ่ง2 1อ้าวลองหมุนแขนไปด้านหลังนะสัก3รอบ1 2เปิดหมุนหัวไหล่นิดนึง และ3คว่ำมือ ลงมา ทีนี้เอามือซ้ายวางข้างในนะคะข้างนิ้วโป้งเท้าทางด้านซ้าย พลิกเข่าพลิกเท้านะเบี่ยงเท้านะคะจมูกเท้าทางด้านขวามาทางด้านซ้ายทีนี้ตอนนี้สะโพกอยู่แบบนี้เนาะดันสะโพกน้ำหนักมาที่ขาทางด้านซ้ายแล้วค่อยๆเปิดมือขวาขึ้นตามองตามมือขวา ค้างไว้ต้นแขนเราจะดันเปิดขาหนีบออกไปดันหัวเข่าออกไปค่ะ5 4 3 2 1ค่อยๆคลายเอามือวางลงข้างกันคู่กันไว้ใครไม่ไหวยืดมือแบบนี้นะใครไปต่อไหววางศอกลง แล้วดันสะโพกลงอีกเล็กน้อยยืดขาหนีบด้านในค้างไว้5 4 3 2 1ใจเย็นเย็นวางมือวางมือปรับเท้าถอยเท้ากลับเข้ามาจ้ามาอยู่ในท่าออโฟหมุนค่ะ table dance นิดนึงสัก5รอบหมุนสะโพกใหญ่ๆ3 2 1หมุนทวนกลับเลย1 2 3 4และ5ค่ะมาปิดท้ายกันสุดท้ายนั่งลงค่ะนั่งลง เอาเท้ามาประกบกันค่ะพันธโกนาสนะนะคะหรือว่าท่าผีเสื้อเอาที่เราสบายๆนะไม่ต้องแบบบางคนติดอะเนาะเข่าสูงๆไม่เป็นไรอ่ะเอาเท่าที่เราได้นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนทีนี้ครูบอกแล้ววันนี้เราจะหมุนหมุนบิดบิดนะคะสบายสบายยืดอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ5 4ไม่ก้มไม่ก้มแค่นั่งยืดยืดเฉยๆ3 2 1ค่ะพับหัวเข่าเข้ามาพับหัวเข่าเข้ามานั่งให้เต็มก้นสะโพกนะนั่งให้เต็มก้นสะโพกเข่าชิดกันค่ะมือขวาไปด้านหลังหายใจเข้าส่งมือซ้ายขึ้นแล้วเอาศอกซ้ายขัดกับเข่าขวาหายใจเข้ายืดอกอีกครั้งแล้วหายใจออกบิดลำตัวตามองไปตามไหล่ขวาค้างไว้5 4 3 2 1ค่ะมาซ้ายมาซ้ายมือซ้ายวางข้างหลังหายใจเข้ามือขวาพุ่งขึ้นฮึบ แล้วหายใจออกเอาศอกขวาค่ะขัดกับเข่าซ้ายหายใจเข้ายืดลำตัวนิดนึงแล้วหายใจออกบิดค่ะตามองไปตามไหล่ซ้ายเลย5 4 3 2 1ค่ะค่อยๆคลายกลับมามือวางข้างสะโพกค่ะกางขากว้างหายใจเข้าบีบสะบักยืดอกแล้วหายใจออกเข่าสองข้างมาทางขวาตามองไปตามไหล่ซ้าย5 4 3 2 1หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกบิดเข่าไปทางซ้ายตามองไหล่ขวาไว้5 4 3 2 1ค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางเหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะปัจจิโมตนาสนะนิดนึงนั่งให้เต็มก้นสะโพกนะขาสองข้างเหยียดไปข้างหน้าใครตึงงอเข่าได้เสมอนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะหายใจเข้าค่ะมือสองข้างพุ่งขึ้นปลายเท้ากระดกไว้นะแล้วหายใจออกเราเอามือจับที่ปลายเท้าสิแล้วยืดอกไว้ตรงนี้ค่ะไม่ต้องก้มค่ะยืดหลังยืดอกครูขอหลังแบบนี้ให้ครูหน่อยนะครูให้ดูด้านข้างนะ อยู่แบบนี้ค่ะยืดหลังยืดอกใครหอไหล่อยู่ดันไหล่ลงค่ะยืดไว้แบบนี้ค่ะเช้าเช้าครูขอยืดแบบง่ายๆสบายๆยังไม่ต้องเกร็งค้างไว้นะหลังยืดตรงหัวไหล่ดันลงหน้าอกเชิดขึ้นคางเชิดขึ้นจับปลายเท้าได้จับไม่ได้จับอยู่ที่หน้าแข้งแต่ขอให้หลังไม่โค้งยืดไว้5 4 3 2 1ค่ะค่อยๆ คลายโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยืดเหยียดยามเช้าวันนี้นะก็ไปแบบสบายๆค่ะเราก็หมุนไปหมุนมามีบิดนู่นบิดนี่เนาะก็จะเน้นการบิดยืดนะคะแล้วก็ยืดแบบให้เราเนี่ยได้เคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆเนาะผ่อนคลายกันนะคะสำหรับเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาร่วมฝึกด้วยกันถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอยากจะส่งต่อให้คนที่เรารักได้มาฝึกด้วยกันครูฝากแชร์ด้วยละกันนะคะแล้วก็ชวนหลายๆคนมาฝึกด้วยกันนะครูก็ มีความคิดว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเครียดอยู่ที่บ้านนะก็มาฝึกอย่างเงี้ยให้มันสบายสบายใจดีกว่าไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องคิดมากคือมีแค่เสื่อหรือบางคนไม่มีเสื่อด้วยซ้ำนะคะสามารถทำได้เลยนะคะครูก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้มีความสุขในช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านบางคนเครียดบางคน work from home บางคนว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปทำงานแล้วนะคะยังไงนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะครูขอบคุณมากๆค่ะยังไงศุกร์หน้าเหมือนเดิมเรามาเจอกันนะคะขอบคุณมาก